สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม อยู่กับช่องเลือดบ้านนอกครับ วันนี้อากาศค่อนข้างแจ่มใสครับ ฟังสภาพรายงานอากาศก็ มันจะมีฝนนะ อากาศจะแปรปรวนครับช่วงนี้ เอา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  เอา ย่ำอย่างนี้เด้อ ฮะ ต้องไม่ลูกครับ ลูกก็ยังเป็นสัตว์เด้อ เป็นตัวเต้าแม่แล้วครับ เดี๋ยวจะปล่อยมันเข้าไปกินหญ้าในบ้าง ที่แปลงเล็มในบ้างครับ อากาศก็ไม่ค่อยหนาวเท่าใดครับ อากาศแค่เย็นๆ ยางก็มาเข้าประจำการแล้วครับ <laughs> เลี้ยงควายเลี้ยงวัว ไป หยอกกันแห้งครับ มันก็จะไปออกันอยู่ต่างเข้าครับ เดี๋ยวงัวก็จะไปออนะ ตัวไหนอยากกินน้ำก็ให้มันกินน้ำก่อน ไปละ กักสกกำก่อนครับ รอให้มันกินน้ำก่อน ปล่อยมันเข้ากัน <coughs> แพงโกลานี่ก็ยาวเลี้ยวอยู่ มาเร็ว ไปเข้าไป เร็ว ไปเข้าไปเข้าไป เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเข้าไปเร็ว โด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  <laughs> ไป เวลามันเดินตีแข็งๆนี่ มันจะ คล้ายๆกับมันเสียว เสียวพื้นกีบมัน มันจะเดินจ้าครับ อากาศเจ็บตีนนี่หายละ แต่ว่าอาการเสียวตีนนี่ยังมีอยู่ ไปไปเร็ว อันนี้ครับ คืองัว นี่คืองัว แต่ควายมันก็จะกินที่ผมปล่อยให้กินพุ่น อันนี้จะเป็นนิสัยของมันเลย สำหรับงัวเนี่ย ถ้าบ่มีไฟนี่จะเอายาก เอาอยู่ยาก มันจะบ่เหมือนควาย นี่คือสาเหตุที่ผมลดจำนวนมันลง เพื่อให้จัดการง่ายขึ้น ก็ไปเพิ่มควายเอา ต่อให้เขาจะมีพื้นที่มีหญ้าให้มันกินจนเต็มอิ่ม สุดท้ายมันก็จะมุดไปกินตั้งนอก จะสร้างปัญหาให้คนเลี้ยงครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่กว้างๆบ่มีหัวปลูกบ่มีข้าวโพดอะไรอย่างนี้ก็ ปล่อยได้อยู่ครับ แต่ถ้ามีแบบ เปิ่นปลูกมันปลูกข้าวโพดอยู่ตั้งข้างนี่งัวนี่จะเป็นปัญหาขนาดเลย การเลี้ยงนี่ บางทีมันลักลงของเปิ่น ยุ่งครับ <coughs> ที่กินก็มีจะนักนะครับนี่ มันบ่กิน มันพยายามจะเลาะเจือกไปเรื่อยๆอ่ะ นิสัยของมัน แล้วมันก็จะหาโอกาสมุดเจือก ถ้าเลี้ยงอยู่ในคอก ขังคอกตลอดเวลามันก็บ่ดีครับ มันบ่ค่อยดี เพราะว่าธรรมชาติเพิ่นสร้างมาให้มันเดินครับ แล้วก็อีกอย่างก็คืออยู่ในคอกนี่มัน ขี้เหนียว หก ลุงลังคอกครับ คอกลม งัวนี่ ถ้าเป็นคอกปูนก็ควรจะ ต้องมี ผ้ายางรองพื้นคอกครับ <coughs> ถ้าบ่รองพื้นคอกวันหน้ากีบตีนมันจะมีปัญหา อันนี้ฝากเตือนด้วยครับ คอกปูนมันจัดการง่ายครับ อันนี้ ต้องยอมรับเลยว่ามันจัดการง่าย อย่างบางคนบอกว่าบ่จำเป็นต้องรองแผ่นยางครับ ใช้ขี้มันรองไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เก็บขี้ออกทีเดียว มันก็แม่นอยู่ครับ แต่ว่าถ้า ถ้างัวมันได้ ล้มขาแบะ ก็คือหมดสิทธิ์เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่กลับคืนสภาพแล้วครับ ยิ่งคอกมันเนาะ ถ้าเป็นขี้แล้วมันเหี่ยวลงอ่ะ มันจะมื่นครับ คอกปูนนี่ เวลามันสะสมไปเมินๆมันจะมื่น ที่นอนมันแต่แต่ควรจะเป็น ผ้ายางรอง ดีที่สุดครับ ส่วนที่ให้มันเดินนี่ก็ มีสลับดินห้องก็ดี เพราะหันคอกใหญ่ๆมันก็ยากกันจะอั้นครับ ฟาร์มใหญ่ๆเขาจะแบ่ง แบ่งพื้นที่ให้มันกว้างๆหน่อยครับ กีบตีนนี้มันสำคัญนะ สำคัญขนาดครับ ถ้าใครไปเจอปัญหาจะบ่ฮู้เลย บางตัวมันบ่ลุกครับ ถ้าเจ็บกีบตีน เจ็บตีนนี่ พอบ่ลุกก็เป็นสาเหตุของการเกิดแผลกดทับ มันจะลุกลามไปเลยครับ วันนี้บ่ได้ฉีดยาออกคอกมาบ่ได้พ่นยา คุ้นนักปะโต แดดมันบ่ออกเลยครับ วัวมันก็จะกินประมาณนี้ครับ เดินซอกหญ้า วนไปวนมาครับ แล้วก็เล็มที่เก่าน่ะ ที่มันข้ามไปนั่นน่ะ ควายมันก็จะเงียนกันไปปุ๊บ อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับ แถวนี้ก็เป็นหญ้าแก่ไปนักครับ แกมาปอนะไข่มันมาขี้ใส่นี่ น่าจะเป็นงัวครับ น่าจะเป็นงัวตะควายแล้วมั้ง น่าจะไปมองทว่า มันบ่เหลือหญ้าดีๆนะครับ แต่มันก็แง่นกันอยู่นะ พอมันแง่นเสร็จเดี๋ยว หญ้าที่มันจะขึ้นมาใหม่ก็จะมีอยู่เป็นชุดๆไปครับ มันมาเล็มมันให้มันซอกกันอย่างดีมันจะเป่งไปอยู่ แล้วหญ้าชุดอื่นมันขึ้น ไป คุณนักขนาดครับ ตอมหน้าลุบลุบลุบลับนี่ ครบควายไหมฮะนี่ เนาะ มันตอมควายแล้ว นักสุดๆครับ มันอยู่ใกล้ป่า อืมอืมอืม ควายพวกนี้ก็หู้อยู่นะว่าควายแม่เป็นสัตว์ เป็นแค่วันเดียวครับ ออกอาการแบบชัดๆเลยกับวันเดียว <laughs> แมงครบครับกินหญ้าบะล้ำวันนี้ แดดก็ออกจ้าแต่เนอะ แดดมันบ่ฮ้อนครับถ้าแดดบ่ฮ้อนนี่คุณมันชอบ นั่น คุณครบ สู้บ่ไหวครับ อันนี้ก็ลืมพ่นยา อืมกินหญ้าครับเพิ่นนี่ สบายเหรอ ลูกไปมองเงี้ยนหญ้ามันครับ ลูกถุงทองครับลูกไปหนุนนี่บ่เงี้ยนเลยไปไหนกับไปด้วยกันครับสองตัวนี่ อืม แล้วก็จะป้ากันมุดนะ พอหาแต่หญ้าเขียวๆน้อยๆนะครับนั่น นี่ลูกไม่มองครับ สนใจนะครับใครจะไปไหนผมสนใจละ ขอได้เงี้ยหญ้าไว้ก่อน <laughs> นี่อันนี้ดีครับ ผมชอบนิสัยเจ๊อีน่ะ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งแต่แต่มันจะเลือกหญ้าบ่ได้เลย มีหญ้าให้เล็มก็ต้องเล็มครับ บางทีก็ต้องกินเพียงแห้ง อัดเพียงแห้งไปก่อน จะเลือกกินมาได้เลยครับ ถ้าตอนไหนนี่เลือกกินนี่อยู่ลำบากครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ